6 วิธีนี้ที่จะช่วยอาการแพ้ท้องสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ อาการแพ้ท้องนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นอาการผิดปกติแต่อย่างไรนะคะ ถือว่าเป็นอาการปกติที่สามารถจะเกิดขึ้นได้กับคนท้อง หรือคุณแม่ที่ไม่แพ้ท้องก็ไม่ได้บอกว่าไม่ผิดปกติแต่อย่างใดไม่ได้ตั้งครรภ์แต่อย่างใดนะคะ อาการแพ้ท้องเกิดจากฮอร์โมนของการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ บางคนก็จะแพ้มาก บางคนแพ้น้อยบางคนก็จะไม่แพ้เลย คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านไหนที่มีอาการแพ้ท้องมากๆ เราจะทำอย่างไรบ้าง วันนี้มี 6 วิธีที่จะแนะนำสำหรับคุณแม่ค่ะ วิธีที่ 1 เลยนะคะ นั่นก็คือให้คุณแม่รับประทานน้อยๆ แล้วก็ให้รับประทานบ่อยขึ้น อาจจะแบ่งย่อยนะคะ จากรับประทานวันละ 3-4 มื้อ อาจจะเพิ่มเป็น 6 มื้อหรือ 8 มื้อก็ได้รับประทานให้น้อยลง แต่ว่าให้เพิ่มปริมาณมื้อให้มากขึ้น แล้วก็อาหารที่รับประทานควรเป็นอาหารที่อ่อนแล้วก็ย่อยง่ายนะคะ วิธีที่2ค่ะ นั่นก็คืองดอาหารมันๆของทอดของมันที่ทำให้เลี่ยน มีการคลื่นไส้อาเจียนมากขึ้นในช่วงแพ้ท้องเนี่ย แนะนำให้งดก่อนนะคะ จะช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนของคุณแม่ได้ดีขึ้นค่ะ ข้อที่3นะคะ นั่นก็คือให้ดื่มน้ำอุ่นๆ จะเป็นน้ำเปล่าอุ่นๆ หรือว่าดื่มน้ำแข็งอุ่นๆ ขอไปน้ำขิงนะ ดื่มน้ำขิงอุ่นๆ ในช่วงเช้าๆ หรือระหว่างวันก็ได้ จะช่วยลดอาการแพ้ท้อง ลดอาการคลื่นไส้ ลดอาการผะอืดผะอมได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะ ก็คือควรหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสหรือว่ากลิ่นนะ เช่นรสชาติขมๆ ควรหลีกเลี่ยง หรือว่ากลิ่นที่มันฉุนเกินไปก่อให้เกิดการคลื่นไส้มากขึ้นนะคะ อันนี้ควรจะหลีกเลี่ยงก่อนนะคะ แล้วก็ข้อที่5นะคะ ก็คือพยายามให้ดื่มน้ำหวานนะคะ แต่น้ำหวานก็จะไปดื่มเยอะจนเกินไป เดี๋ยวเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ดื่มน้ำหวานน้ำขิง หรือว่าดื่มพวกน้ำมะพร้าวอย่างเงี้ยดื่มได้นะคะ คุณแม่ใครที่มีการแพ้ท้องบางครั้งคุณสูติแพทย์คุณหมอเนี่ยก็จะแนะนำให้ดื่มน้ำมะพร้าว แต่การดื่มก็ไม่ต้องดื่มมากจนเกินไปวันละไม่เกิน1ลูกก็พอ หรือว่ากินพวกขนมปังกรอบๆบิสกิตอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนได้ดีขึ้นค่ะ และข้อที่6นะคะ ก็คือ ถ้ามีการแพ้ท้องมาก ทำปฏิบัติทั้ง5ข้อแล้วไม่ดีขึ้นเลย มีแต่จะแพ้ท้องมากขึ้น เป็นมากขึ้นนะ อันนี้ควรที่จะพบคุณหมอ คุณหมออาจจะต้องให้ยามารับประทานที่บ้าน หรือบางคนแพ้หนักมาก ทานอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งน้ำเปล่า ดื่มเข้าไปก็คลื่นไส้อาเจียนออกตลอด อาเจียนจนไม่มีอะไรจะออกแล้วอะไรเงี้ย อันนี้แสดงว่าคุณเหนื่อยเพลีย น้ำหนักลดมากผิดปกติเกิน 2-3 กิโลต่อ1เดือนขึ้นไป อันนี้แสดงว่าแพ้ท้องรุนแรงแล้วค่ะ หมออาจจะต้องให้นอนโรงพยาบาลเพื่อที่จะให้สารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำ แล้วก็บวกวิตามินเข้าไปใน น้ำเกลือนะคะที่ให้ด้วยก็จะช่วยให้อาการของคุณแม่แพ้ท้องเนี่ยค่ะดีขึ้น อาการแพ้ท้องส่วนใหญ่นะคะจะพบในช่วงประมาณ 4-8 สัปดาห์นะคะก็คือประมาณ 1-2 เดือนอาการแพ้ท้องจะมีอาการเยอะอาการมากนะแต่ถ้าอายุครรภ์ประมาณ 4-5 เดือนขึ้นไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะคะอาการแพ้ท้องก็จะเริ่มดีขึ้นเมื่ออายุครรภ์มากขึ้น แต่ก็มีบางคนนะคะที่แพ้ท้องมากแพ้ท้องเยอะท้องได้ 7-8 เดือนไปแล้วก็ยังมีการแพ้ท้องอันนี้ก็ยังพบได้อยู่ เพราะฉะนั้นควรปรึกษาแพทย์ค่ะ